สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดประเสริฐศาสตร์นะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของที่นี่ก็คือตลาดตุ๊กแกค่ะทุกคน ที่นี่จะมีเสื้อผ้ามือสองนะคะ มีรองเท้า มี ของ เครื่องใช้ มีเสื้อผ้า มีผ้าห่ม มีรองเท้า เสื้อผ้า ต่างๆ แล้วก็จะมีของกินต่ออีก ด้านหลังนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนเข้าไปดูค่ะ เป็นตลาด ของมือสองนะคะที่ ใหญ่ที่สุดและก็ดังที่สุดในจังหวัดสกลนครนะคะ เรามาถึงแล้ว เริ่มต้นที่ 10 บาท เป็นเสื้อแขนสั้น อันนี้ก็จะเป็นหมวกน่ารักน่ารัก 50 บาท เอาไปใส่กันแดดได้นะ ราคาเริ่มต้นถูกสุดที่ 10 บาทค่ะทุกคน สำหรับนักช็อปนะคะ ก็จะมีน้ำบริการตรงนี้ด้วยนะ แต่ก่อนจะไม่มีน้ำขายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีน้ำขายแล้ว เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเดินจนเหนื่อยเดินครึ่งวันนะ ก็จะหาน้ำกินไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มีน้ำให้เรากินแล้ว ตลาดปิดบ่ายโมงนะคะทุกคน ถ้าใครจะมาก็คือเปิดตั้งแต่เช้าจนถึง บ่ายโมงเลยทีเดียว งามเนาะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าร่ม ตัวละ 50 บาท แต่ว่าน่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวเล็ก ไปกันต่อ แล้วก็ตุ๊กตาน่ารักแท้นี่ หมี ตัวละกี่บาทเหรอ ตรงนี้ไม่มีป้าย
ใส่ยังไปใส่ตังใส่รถบ่
โดเรมอน เออ ใช่ใช่ใช่ตั้งในรถได้นะ นี่นี่เราชอบตัวนี้
นี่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 
หมู
คือหมวกไหม
อันนี้เป็นหมอนรองคอเลย เท่าไหร่อ่ะ นี่ค่ะทุกคนเราจะซื้อตัวนี้ไป นี่เอาไว้นอนในรถนะเผื่อแบบว่าเดินทางแล้วแบบ ง่วงในช่วงกลางวันแล้วก็เอาหัวยัดเข้าไปแล้วก็นอนในนี้เลย ก็คือมันช่วยบังแสงได้ด้วย แล้วก็เป็นหมอนรองคอให้เราด้วย สามารถใช้ได้สองทางด้วย โอ้ สีชมพูแล้วก็สีส้มเนาะ เออ เก๋ดีนะ
อืม
โอเค 50 บาทค่ะทุกคน ไป มีรองเท้าแตะแฟชั่นด้วยค่ะทุกคน นี่สวยๆทั้งนั้นเลย คู่ละ90 บาท ปกติแล้วถ้าเราไปซื้อข้างนอกนะ อย่างต่ำๆก็คู่ละ120อะ แล้วมันเป็นรองเท้าแฟชั่นด้วย หาไม่ได้แล้วราคา90 บาท อันนี้คือ ฮิตล่าสุดเลยนะ เนี่ย แต่ว่าใส่ไม่ได้อยากได้คู่นี้แต่ใส่ไม่ได้ เราใส่36แต่ว่าอันนี้44 1นะคะทุกคน คนเยอะมาก มีชุดชั้นในด้วยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นยกทรงเนาะ มือสอง40 บาท หรือมือหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าใหม่กริ๊กเลย มีป้ายราคาบอกด้วยนะ มีทุกไซส์ค่ะทุกคน
ตอนนี้น้องปอนกำลัง เลือกอยู่นะครับผม เลือกเสื้อผ้านะเพราะเสื้อผ้าคือ เยอะมากมาทุกทีนี่คือเอาจนตลาดเขาปิดนะครับถึงจะเลือกได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เลือกจนตลาดปิดเลยเหรอ
บางครั้งมาตั้งแต่7 โมงกลับก็เกือบบ่ายโมงอะไรแบบนี้นะ
อ๋อแบบว่า มาตอนเขาเปิดแล้วก็กลับพร้อมเขาปิดเลย เสื้อกล้ามอะไรเนี่ย อยากตัวจ่อยๆจังเลย
อืม
ถ้าเราผอมเราจะใส่ได้ทุกชุดนะคะ ตอนนี้คาดว่าคนถ่ายน่าจะถ่ายไม่เห็นหัวเราเลยนะ
อืมเห็น
อันนี้เหรอ
วาย
ยังไงเหรอ ดูดิ มันไม่เท่าเราเลย นี่ไง ซื้อคือไหม
อืมบ่คือ
ไม่คือเหรอ
ก็มาตั้งแต่7 โมงนะผมจน10 โมงครึ่งแล้วได้เสื้อตัวเดียวนะ
เป็นกล่องภูเขาอ่ะมันรัก มันเป็นคือกล่องภูเขา พี่ก้าวก็สนใจเสื้อแขนยาวนะทุกคน ตอนนี้เราก็เลือกของเป็นที่พอใจแล้วหูไอ้ก้าวตัวนี้เท่มากเลย เสื้อตัวนี้ นี่ แต่ว่าไม่ใช่สไตล์พี่ก้าวนะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่ชั้นใน แขนสั้นขาสั้นเสื้อล่มเสื้ออะไรเยอะแยะมากมายนะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะ ที่จริงแล้วเรามาหากระเป๋าสะพายหลังนะทุกคนเป็นเป้ แต่ว่าไม่มีนะก็จะมีแบบว่ากระเป๋าสะพายข้าง กระเป๋าเดินทางต่างๆ แต่ว่ากระเป๋าเดินทาง
ไปทางพุ้นเบิ่งทางพุ้นก็ได้มันมีอีก
เรามีแล้ว นี่ไง แล้วก็จะมีโซนฝั่งทางโน้นอีกทีหนึ่งนะ
เออเราไปเบิ่งโซนนั้นก่อน
เรา เอาของเก็บก่อนไหม
อืม
โอเค เก็บของก่อน รถเราอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ นี่สังเกตดูรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าคนมากัน เยอะมาก เป็นตลาดที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะของ คนที่นี่ แบบว่าเขาจะรับไปขายต่ออะไรแบบนี้เนาะ ก็จะได้กำไรงามมากเลย เราเอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาโซนด้านหน้ากันอีกทีนะ
หอมเลย กลิ่นหอมหยังก็บ่รู้
หิวข้าวหรือเปล่า น่าจะหิวข้าวแล้วนะ น้องปอนตอนนี้ได้ เสื้อไป2ตัว ตัวละ35 บาท 2ตัวก็70เนาะ แล้วก็จะเป็นหมอนที่เราดูทีแรกนะว่าจะเอาแต่ว่าไม่เอาแล้วนะในป้าย50 บาท แต่ว่าราคาจริง150 บาท เขาน่าจะแปะผิดนะ เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอชุดว่ายน้ำเลยทุกคน ราคา10 บาท
แบบไหน
นี่ไงเราเจอเป้แล้ว เป้กี่บาทอ่ะ นี่มีเกาะอกมีบาร์ราคา20 บาทหรือ20นั่นเองนะ
ยังก่อน
นี่
ตัวไหน ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ อ๋อ นั่นแหละ
ตัวนี้ก็เท่นะ อู้นี่แหละเอาเลยแบบนี้เท่ดี
สงสัยจะไม่พ้นกระเป๋าใบเดิม โซนบ็อกเซอร์ กางเกงนอนนะคะทุกคน ตัวละ10 บาท ก็แล้วแต่ว่า มือเราจะเลือกแบบไหนให้เรานะ นี่เป็นชุดกระโปรง20 บาท เสื้อแขนยาวก็ตัวละ10 บาทนะฝั่งทางด้านนี้ ดูเข้าสต็อกของ เขาน่าจะเหมามาแบบว่าเป็นกระสอบเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะ โอ้ เยอะมากๆเลย 20 บาท 25 บาท เป็นกองภูเขาเลย เดี๋ยวเราเดินไปเข้าฝั่งทางโน้นกัน นี่ไงเป้แต่ว่ายังไม่เข้าตาเรา ช่วงหน้าหนาว นะคะทุกคนที่นี่จะคึกคักแบบมากมากมากเลยนะ เพราะว่าคนนิยมมาหาเสื้อแขนยาวมือสองกัน รองเท้า ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นผ้าห่ม นี่ ผ้าห่มปลอกหมอนต่างๆเนาะ แต่ละโซนก็จะแตกต่างกันนะคะทุกคน โอ้ร้านนี้รองเท้าเต็มเลย ส่วนโซนด้านนี้เริ่มทำการเก็บร้านกันแล้วนะคะทุกคนใกล้จะถึงเวลา ปิดตลาดแล้วนะ เขาก็จะมีเวลาที่กำหนดขาย ในแต่ละวันนะว่าขายได้ถึงกี่โมง สรุปแล้วเราก็ได้เสื้อกลับบ้าน2ตัวค่ะทุกคน วันนี้เรามาประมาณสัก9โมงนะคะ มาถึงที่นี่ ส่วนตอนนี้ 11โมง ก็ใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงเนาะ